ไม่ทราบว่าข้างหลังนี้ซ้อนได้ไหมครับน่าจะใกล้เราแล้วนะครับไปลองกินกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาพี่ไน้เปิดตัวเอาแพร่ใหเปิดตัวมีแต่แป้งมันเลยเต้าแป้งเต้าถึงอยากมาดูได้แม่ยายครับสวัสดีครับยามเย็นที่จังหวัดนครปฐมครับวันนี้ผมยังคงอยู่กับเส้นทางการทางทำธุระแล้วก็ใช้ชีวิตในจังหวัดนครปฐมอีก หนึ่งวันนะครับอ่ะวายพาไปอำการกันนะครับสาธุเพราะว่าด้านหน้าองค์ผสมเจดีจะมีองค์พระรุ่งโรงจนานรินทร์นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีองค์พระพุทธศีลาขาวอยู่ตรงโซนด้านหลังนะครับโซนที่เราขับรถอยู่เนี่ยจะเป็นโซนทางทิศเหนือนะครับซึ่งตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าทางทิศตะวันตกน่ะจะมีตลาดแล้วก็จะมีถนนอาหารของกินยามค่ำคืนที่มีเยอะมากแลวผมก็มากิน ค่อนข้างบ่อยในยช่วงที่ผมอยู่นครปฐมเมื่อสองปีที่แล้วแต่นวันนี้ผมไม่รู้ว่าที่ที่เนี่ยจะมีอะไรมากนะครับเปิดไฟแล้วก่อน <laughs> ผมก็เลยน้าสาวมาหนึ่งท่านนะครับเอามาเป็นพรีเซนเตอร์พาผมไปกินของอร่อยๆนะคนรปมดีกว่านะแล้วก็ดูดิเฮ้ยรถยังเยอะใช้ได้อยู่ครับแสดงว่าที่นี่ยังมีของดีเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมาแวะที่นี่ครับเดียเด๋ยวเดี๋ยวไม่พระไปพร้อมกันนะครับนี่ความ,มือผมองค์พระ มอสซิลาขาวนะครับนี่ทานซาบเปาไปอะโอเคมาทำบุญกันเยอะๆนะครับนี่เอ๊แลนะเดี๋ยวเอาเราไปจอดก่อนแล้วเดี๋ยวโทรหานางเอกก่อนนะครับนางพิเซเตอร์ของเราเนี่ยเป็นใครไม่รู้อ่ะผมก็บอกผมก็บอกกับเธอว่าผมไม่ได้มาเที่ยวที่นี่นานแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีให้น้องแนะนำมาให้น้องพาไปกินให้น้องพาไปรู้จักอะไรที่มันเป็นที่ดีของคอนครธอมในตลาดที่เขาเรียกว่าตลาดถนนอาหารในช่วงเวลายามเย็นนี้ก่อนดีกว่าเน,ะ<ม>นาะนะเดี๋ยวไปจอดแล้วก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับองค์พระถมเจดีฟังเสียงนกนะครับไฮไลท์ของการนะมาองค์พระถมเจดีเนะี่ยถ้าใครไม่ยินเสียงนกยามอยานนี้คือหมายว่าอย่นงนะครับเนี่ยนกเต็มเลยนกเอี้ยงนะครับเนี่ยเป็นฝูงเลยครับอยู่บนในโ,โซนที่เป็นต้นต้นไม้นะครับผมไม่แน่ใจครับเยอะมากแล้วส่งเสียงในกล้องกลาง,งวานเลยทุกคนแล้วก็จะมีเสียงของอ่าน่าจะเป็น,น,ในใคล้ายๆคนที่เชิญชวนให้คน,นถถมาร่วมทับุญนะครับในโซนที่เป็นในองค์พระถมเจดีก็ค่อนข้างที่จะ บอกกล่าวตลอดในช่วงเวลาที่ตลาดเนี่ยยังคงทําการขายของอยู่นะ,นะครับ้าสิ่งมากนะครับที่จอดรถไม่มีผมต้องมาจอดตรงบริเวณโซนที่ขอจอดที่บรินฟุตบาทถึงไ,ได้ครับเห็นไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไป,ไปไปหาน้องคนที่เรานัดก่อนนะครับว่าเป็นใครนะแล้วก็ดูดของพี่นี่อลังเลยถือว่ากลับมามีชีวิตชีวาแล้วครับออกมสมชีิบ้านผมนะครับทุกคนนักเองนัดค้งโมงอันนี้ทงโมงครึ่งอ่ะ เออคนนี้ถ้าทางจะเป็นนักเอกก็ดีระวังรถจ้ะเธอใช่พี่แอนแท้ไหมคะอ๋ออ๋อใช่ใช่ครับอันนี้คือแฟนคลับอยู่แฟนคลับแฟนคลับอ้าวเอนแล้วเราแฟนอยู่ไหนอ่ะแฟนคลับอยู่นครผมนี่แหละค่ะอยู่ตลาดอ๋อเหรอแฟนคลับเออไกลๆนะคุณคุณเออใช่ครับเออแสดงว่าพันแท้เลยน้องคขับดูแฟนคลับแฟนแฟนคลับดูตัวน้องคขับเอ๊ย แสดงว่าเป็นน้องคนนี้แน่ๆเลยเอ่าพี่แล้วติดต่อมาให้ใช่ไหมใช่ค่ะพี่ติดต่อที่ว่าเขาบอกพี่อันแน่มาท้ายแถวนครถรีธรรมราชก็เลยอยจะมาเป็นนักเอกให้ก็เลยมอเออดีเลยไปขยับหน่อยรถเยอะรถเยอะน้องร้งก่อนอ่ารยเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องก่อนว่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยไม่ทราบว่าข้างหลังนี่สอนได้ไหมครับได้ค่ะโอเคเอ้ยดีไว้ปขอค่ะเออเดีินๆเด็นๆรถเยอะจังเลย ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อมิวค่ะน้องมิวน้องมิวนะครับเป็นสาวนครพมที่ดูดีมากเลยทุกคนก็จะท้าพรถไหมกังพึ่งจะเคยเห็นสาวนครสรถที่สวยที่สุดก็คนนี้แหละเอาเลยปากหวานและรู้จักกันครั้งแรกน้องมิวพี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยมีอะไรอร่อยๆแนะนำบ้างไหมก็อร่อยหลายอย่างนะมีลาบด้าก็อร่อยลาบด้าแล้วขนมอ่ะขนมขนมโค้กขนมโค้กอร่อยขนมโคบใครที่เขาบอกเขาเจ๊แขกกอ ในนี้ไม่มีเจ้าแค่ก็ที่นี่ไม่มีจะแข่จะแข่อยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างหน้าแบบคนเขาแนะนำน่นนี่นั่นอะไรเขาไม่ได้มานี้แล้วเอาล่ะแล้วโมม่วงอะไรอ่ะโมม่วงแล้วคางทองคิ้วยาวเหมือนเดิมไหมก็คิ้วยาวนะแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่าเอางี้เดี๋ยวน้องน้องมิวอ่าไอพี่ซ้อนท้ายความพี่วนรอบหนึ่งแล้วเจออะไรอยากกินน้องมอิวก็จัดให้พี่ทีนะค่ะได้เลยค่ะเออได้ได้คือจะไม่นะเห็นรถเต็มเต็มและรดูดิด ใช้ได้เลยแฟนคลับผมมีรุ่นนี้ด้วยวะเนี่ยก็ดจากทั้งเพราะทำไมก็เพิ่งจะเคยเห็นแฟนคลับที่น่าจะสวยขนาดนี้เออเอาไปว่าเดี๋ยวจะจะไปไปไปกินไปกินข้าวเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นหน้ากันเต็มๆไปหาร้านก่อนเว้ยไปเออต้องมีพี่ยคอยย่าดนะครับพี่จะก้าวขาข้าวแล้วไหนเดี๋ยวเราจะก้าวขาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรถรถเขาจะตกใจวะเนี่ยก้าวขาโอเคต้องมีพี่ก้าวขานะโอเคท่านต้องมีไปเลยเอาเว้ยเออทุกคนครับ เ่าจะจะ,จะเพิ่งเอ่อตกใจนะครับเออ่นคกศรีธนรมขอขาจะน่ารักแบบนี้แล้วก็จะนิสัยดีอย่างเงทุกคนเลยดูย่างคันหน้าน่ะเออดีเหมือนกันทุกคนตอนนี้พี่มันเลยตั้งใจจะมาเนี่ยพี่มันเลยไม่ได้เตรียมกล้องไอตัวสวยๆมาวันหน้าทาเป็นนักเอกหน่อยได้ป่ะแบบเต็มๆเลยนะได้น่ะได้ว่ะเอาไปตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นอ่ะเออ แล้วไปทำอะไรมาเนี่ยใส่ชุดขายของไปขายอะไรมาเนี่ยขายผักค่ะขายผัก,กอ๋อไปสาวขายผักเออมีมีคนช่วยยกผักหรือยังครับยังไม่มีเลยเออ<า>เดี๋ยวเดี๋ยวเ,เสร็จจากเมื่อกี้อะไรเดี๋ยวพี่ตามไปช่วยช่วย,ช,วยช่วยที่ร้านเนาะไม่ทราบวา่าคุณแม่ห่วงไหมไม่ห่วงค่ะเออแล้วมีใครห่วงไหมครับไม่มียังไป<อ>ขายไม่มีใครห่วงเลยเอาไว้้ทุกคนรอดแล้วเว้ยไปเว้ยเดี๋ยวให้น้องเบียพาเข้าตลาดก่อนนะครับทุกคนขนมปังร้านนี้ก็อร่อยใช่ไหมเบียมันคือมันคือขนมปังอะไรอ่ะ ขนมปังมีไส้ไยอยะขนมปังมีไส้นะโอ้ยจะไปอันนี้คนยาวจังเนี่ยคือเน,นี่นนยเจัวร้านหน้าจัวร้านหน้านะตะก่อนพี่เคยกินอยู่อะตะก่อนคิวมันไม่ยาวขนาดนี้ตอนนี้คิวยาวงี้เหรอเอ,อ่อมีเวลาให้พี่กี่ชั่วโมงยันเหมียวได้ได้นานเลยค่ะทั้งคืน24ชั่วโมงเอ่อถ้าทางจะเอ่ออยู่อยู่ได้ตลอดนะเดี๋ยวมีข้าวมันไก่ก็มีเนาะมีเฮียใช้ลูกชิ้นเนื้อวัวสดเปื่อย แต่ตอนนี้ร้านจะน้อยมากน้อยเยอะเต้าทึงมันอยู่ไหมเนี่ยเต้าทึงดูฝั่งเต้าทึงมาหามัเมฆไม่มันมีเต้าทึงอ่ะที่มันกินเปรี้ยวอ่ะน้าชอบกินเต้าอ่ะเต้าทึงหายอ่ะหอยทอดก็ขึ้นชื่อนะไอ้หอยทอดไอ้ทอดมีกี่ร้านมีนายพรอมก็อะไรอ่ะเยอะนายพรอมแล้วก็ร้านนูนก็อร่อยร้านนี้คือร้านอะไรอ่ะเหมียวร้านหอยหลอดร้านไส้กรอกร้าไอ้ทอดอ่ะ เพราะว่านาต้าเป็นสายที่ชอบกินไอเนี่ยกินกินหอยอ่ะมีคนบอกไว้ไงดาต้าชอบกินหอยไม่รู้เป็นใครแต่แต่วันนี้พี่จะไม่กินหอยแต่พี่จะกินอย่างอื่นแล้เหนียวเสียโอการไปพายการตั้งแต่ร้านนี้ก็ได้มาสนับสนุนทีมนี่กินข้ามายังอ่ะเออกินด้วยกันอ่ะดีไว้วันนี้ทุกคนจะมีแฟนคลับมาเลี้ยงข้าวอ่ะไม่เดี้ยงแฟนคลับหรอกเพราะตังค์ไม่ได้ออกมา เอาา้าขัดจะมีต้องม, <า S 1> มีงไม่ได้พกตังมาเออเขาช่องไหนช่องไหนเหมยวมีใจเ,เย็นเอ่อยิงไปพกตังมาแล้วก็กเ,เดี๋ยวไปชนคนนอทำอะไรได้ที่พรนะครับถนนอโอเค,โอ,เคโอ้ยมีกระบ,บ๋งด้วยเหรอเคบัยเหรอบ้างฟิตบ่างฟิตโอ้โหนี่ก็ยาวนะลูกชิ้นทอดเลยวะเนี่ยตรงนี้เคยอยู่ตรงหัวหมุมฝั่งกันนูน้นอ่ะคนร้านกันปะร้านนี้กับร้านนู้นอ่ะ สุกี้ก็มีทุกคนสุกี้อาหารตามสซาเขามีรีวิวว่าตอบเจดีบ้างว่าพังทองไม่มาจะมารอตอกชิวหน่อยไม่ได้รอเลยใช้น้องหมิวยืนรอตอกชิวนานอุ้ยบัวลอยเแจจิ๋วอันนี้คนละร้านกันอันนี้จะเป็นบัวลอยเแจจิ๋วชิวก็ยาวว่ะอันนี้เป็นของหวานที่น้องหมิวจะต้องมากินนะแล้วนี่อะไรหมูสเต๊ะนะจะมีโอ้หมูสเต๊ะมีสองร้านครับทุกคนมี่เขาเกี่ยปากหม้อเนี่ย คนดูพี่ไม่รู้จักเขาเก็บฝากหม้อคนดูคนดูพี่รู้จักแต่เขาเก็บหน้าหม้อเพราะเขาชอบด่าพี่อ่ะพี่พี่เข้าใจพี่ทําตัวดีแล้วทําไมคนตัวคนดูชอบด่าพี่เออน้องมีอยู่จ้ะสติกเกอร์ร้านนู้นสวยมากเลยลองลองไปดูสิน้องมีอะไรสติกเกอร์ป้าเนี่ยโอ้โหสติกเกอร์โดนมีอะไรสติกเกอร์ไหมโอ้ยระวังระวังรถเออเออ จะได้ชิ้นตึ้งตึ้งก้างคำไหนเดี๋ยวพี่ซานเขาตัดเลยโสดเอาคขา่าโสดไหมหรือว่ามีเจ้าของแล้ว <c oughs> เฮ้ยเยี่ยมกี้แสดงเดี๋ยวโดนมีคนมาดักเตะพี่เปล่าเนี่ยไม่มีนะโอเคงั้นไปหาของกินก่อนคือจะลองจะลอง,จะลองเชิงน้องมิวดีว่าอย่งไรน้องมิวหลลัวล้อนี่ทำไม่ไว้ใจแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะโดดลงรถแล้วนะครับต้องลงกินอะไรเนี่ยเอาอะไรว่ามาเร็วโดด เครื่องแล้วไม่ไม่บอกว่าสอดพี่เครื่องนะพูดเล่น,ลนครับอันนี้อันนี้น้องนะครับร้านหน้านก็คนเยอะเออร้านหน้าไหมหรือว่าหอยอาจจะกินร้านหน้านกินหอยเลือกมากินหอยแล้ว,วลกินหอยเห็นเห็นมิวแรงถอยกินหอยแรงดีอย่างนี้ล่ะโอ้โหนี่ก็เยอะว่ะบัวลอยแจจิ๋วเดี๋ยวเราจะต้องมารอครับจะต้องมากินบัวลอยแจจิ๋วด้วยนะครับโอ้ยต้องเข้าไปถมการจราจรติดขัดครับเอาเอาร้านไหนมิวเลือกมา ช,ช,ช,ชอบร <laughs> ้านคนเยอะหรือคนน้อยเ่ากี่ร้านคนเยอะใช่ป่ะเอากลง่นลมเขาเขากลินลมเขาเขากลิ่นลมเขาเขากลิ่นลัเขาเขากลิ่นลมเข้เขากิ่นะมเขาเขากลิ่นลมเขาเากลิ่แลมเขาเขากล่นลมเขาเขากล่นลมเขากลิ่ลมเขาเลยกลัวกลัวขาเขกล้่นลมเราเขากลิ่นลมเขาเขากลิ่นลมเขาเขาล่นลมเขาเขากล่าผมเขานคากลิ่นมเขาเากลิ่นมเขาเขากลิ่นลมเาเขากลิ่นลมเขาเขาลย่นลมเขาเขากลิ่นลมิวจเดกินอะไราเขากลิ่นลมเขาเขากลิ ก็น้องบิวได้ร้านแล้วนะครับเป็นหอยทอดนายของอ้อสวนนางลมนะครับร้านดั้งเดิมของนครศรีนรรมรานนะร้านนี้นะยิวสั่งเลยหอยทอดสองจานขอดูหน่อยนะครับจะเป็นกระทะใหญ่อย่างนี้เลยนะครับนี่โอ้โหใส่หอนะใส่จานครับผมเคยมากินเมื่อสองปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านนาน เน่โมโหจนสนใจก็คือคือยาวครับไปลาวก็ทอดคือจะทอดอะไรอันนะครับแล้วก็จะสับโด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 อ่ะแค่นี้ก็เห็นดูไว้นะครับเดี๋ยวจะไปนั่งในให้น้องหมิวไปนั่งรอนะครับอ๋อส่วนเราก็จะก็จะอร่อยอีกอย่างนะครับแต่ว่าผมชอบกินหอยแบบนี้ครับมันจะทอดกรอบๆนะครับแล้วดูฟังเสียงนะฮะคงเพลงคงเพลงคงเพลงนี่นี่นะคปับสุกก็เอาหอยใส่แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ทองนอกโรยครับแล้วก็ แล้วก็ใส่พอนะครับเป็นสูตรสำเร็จของกินกินไทนี่เทแป้งแบบนี้นะครับอันนี้เอาอะไรครับใสากระาษทรยผม่กค้ค่ะโอเคนี่แล้ว่าใส่ไข่ใส่รจะใส่ไข่โทุกคนแปนมากผมเวโยใส่งถโยใส่ที่ผมเราผมเงอไปนะโอเคเห็นกันนะครับไปหาต้องมีดีกว่าต้องมีบอกว่า ของกินยังมีเยอะนอกจากไหนอ,อกกนงค์พระชนจะดีจะมีเส้นน้อยอีกของเพว่าน้องมิวจัดมาเลยต้องมีอยากกินอะไรน้อง,ม,ววองมิวก็จัดมาให้ผมนะครับเนี่ยน่า,นนานจะใกล้เราแล้วนะครับไปรองกินกันดีกว่าทุกคนใส่จานแล้วยสองจานแล้วน่านจะเป็นของเราแล้วไปไป,ไปรอน้องมิวว้มนองิโอ้รอนานไหมไม,นนไม่นานนะขอจานเท่าไหร่วะเนี้ห้าสิบพิเศษร้อยหรอ ทะเลทอด80 100บหนรอโอเคอ่ะดูสาวดูคำบรรทมครับเดี๋ยวมีคนเลี้ยงต้องกินให้เต็มทีมีอม่อยู่ตรงเลี้ยงพี่ดิมี่อยูมี่ม,ม,มี่ดาพี่มาไหมเหรอไม่ได้ปกตัิมาอาชิพพายแล้วเอาไงวะ <c oughs> <c oughs> เดี๋ย, <c oughs> ยวถามก่อนเส้นนอกม,นมันมีอะไรบ้างอ่ะ <c oughs> มีเยอะมีเส้นไหนเส้นที่บิ่งออกข้างนอกเนี่ยหรอนี่แหละไปทายทางแล้วนี่แหละเดี๋ยวพาไปดูนี่แหละเพื่อนอยากเจออะไรน่าสนใจโอ้ทุกคนหอยทอดมาแล้วนี่ เด็กใส่น้ำจิ้มไม่พอโอ้โหตายใจตันเองเลยเห็นน้ำจิ้มหกได้ไงเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจวันนี้นะครับพอดีมาทุรา้าที่บ้านครับ <c oughs> จำได้วะ่ะทำไงดีวะเนี่ยเหนียวยังจนะเขินนะกินกินกินค่อยๆกินนะมือสั่นนี่เราเปคนจำได้เราไม่มีเว้ยใครโทรตามตัววะเนี่ยอ้าวพี่เล็กโทรมาโอเค <c oughs> เออ ชิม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 ที่หอยทอดในพร้อมนี่เป็นไงบ้างเออเวลากินนี่ขับต้องทำยังไงอ่ะแล้วแต่ร้านเลยก็ได้ร้านเลยก็ได้แล้วแต่ความถนัดของคนมันไม่ใช่ร้านหน้าอ่ะมันร้านเลยก็ได้ได้งไงอะ่ะ <c oughs> <c oughs> กดกดตีสาวนาครทขอจบก่อนครับวันนี้โทษทีนะครับเหนียวนั่เข้าวาวมากาแฟเป็นกาแฟขับเป็นแฟนคขับเหมือนกันนะเอาและเอาละเป็นไงเป็นไงอร่อยไหม อร่อยโอดึงดึงชมว่ะพอถอนแมสออกมาปิดแมสท,ที่ฝาโอ้เ <c oughs> ล่นดวิวเล่นดวิวเล่นใส่แมสถอ,อ,อนแมสดีแล้วสวยแล้วเอองั้นจะกินลำบากเออไม่ได้กินหอยทอดมานานแล้วทุกคนไม่รู้ว่าจะอร่อยจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแต่สโลแกนช่องเราต้องมาครับทุกคนน่ากินน่ากินครับนี่ยเนี่ยกินโชว์หนึ่งคำเนี่เออเออกินเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวคืนนี้คนผักเดี๋ยวคนผักกี่โมง สี่ถุงคืนห้าถุงสี่ถุงคืนห้าถุง,งล้วกล็อกกระเป๋ใครขับกับแม่ค่ะขับกับแม่เออบอกแม่ไม่ต้องส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งเอง <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ได้เปิดตัวเอาแฟนไม่เปิดตัวคเอ่อไฟไฟ,ไ <laughs> ฟ,ฟ,ฟขับเรพูดได้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูคิดมากคนดูชอบมีดราม่ากับพี่เอาพาแพรไปไปรู้ไปรู้จักแม่น้องหมิวนะครับวันนี้นะเอาไว้กินก่อนจะต,ต้องไปทำความรู้จักกับคุณแม่น้องหมิวนะครับ เอ้ยไม่ได้กินมานานครับหอยทอดนครปฐมจะทำยังไงดีวันน้มีคนนครปฐมแอบรู้จักด้วยเนี่ยจะไปเปิดตัวคุณแม่น้องมิวทำยังไงดีวะเนีเ่ยไฮ้กินก่อนคำหนึ่งคำหนึ่งนะจวเดี๋ยวจะร่างกล้องเข้าไปคุยกับน้องมิวทีว่าใจเย็นอย่าเพิ่งรีบนะเดี๋ยว,ยวนะพี่แนี่ยไม่ได้กลับแม่งสอน <c oughs> หอยทอดลายผอมครับจะมีหลายร้านครับแล้วแต่จะเลือกกินเอาอือ <c oughs> อร่อยมากไปแันเลยอืน้องหมิวนี่รู้ใจจังเลยเดี๋ยวไปไหว้คุณแม่คุณแม่แม่น้องหมิวนะไม่ไม่ใช่แม่ยายผมนะ <c oughs> ไม่อิ่มเดี <c oughs> ๋ยวให้น้องหมิว <c oughs> ไปสั่งบัวลอยครับคิว <c oughs> ยาว,าย,ย,าว,วยังไม่หายยาวเลยเนี่ยดูคิวยังไม่หายยาวเลยแต่ว่าเราจะให้สาวสวยไป เลือกให้เราหนึ่งหนึ่งต้องกินด้วยกันถือว่ามันหนึ่งไม่ได้ต้องสองเลยมิวกินที่ร้านได้ใช่ป่ะคนละถ้วยดีกว่าไหมคนละถ้วยแล้วเนือ้อปลาตอคิ้วเนื้อมิวแล้วคิวช้าเนี่ยนั่งเลยได้ไงนั่งที่นี่ดิโอ้ไม่มีนั่งกว่าอ่าคนละถ้วยเอออะไรอร่อยปกติกินอะไรไมิวหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยอะไรอะใส่อะไรบ้างอะ ใส่ปาใ่ใส่ใจใส่ใจอ่ะเอาละใกล้ละคือผมจะไม่ไปแต่ทางของพันธมินี่นี่ดูนะครับมันจะมีมันจะมีสมหวังมันจะมีั่วแดงมันจะมีจนจะมีอะไรเนี่ยมันจะมีเม็ดบัวมันจะมีข้าวโพดมันจะมีลูกจากมันจะมีมันมันจะมีพุทรามันจะมีลูกเกดจะมีเฉาก้วยมีวุ่นเยอะกันไมีแปกวยด้วยแล้วก็จะมีไอเนี่ย รุ่เดือยโอ้โหเหนียวเลยมามีีมมมมตอบคิวไวก่อนหน้อ่ะติงอะติงเกี่ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวคิวคิวยาวนี่ครับทุกคนโอ้โหาจะสั่งก็คือต้องไปไปจดตรงนู้นนะครับแล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะคือยาวยาวครับนะบมามความประทัที่ของยาวตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือแป้งนะครับแป้งรวงจะเป็นเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครไม่เคยกินเรามากินดูครับอร่อยนะครับนจะเป็นแแแแปปปป้้ๆๆป้งงมมมมััันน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 นผผ่่่่รรววววจจจะะะะเเเ็ใสๆอออกกีียยยหหตาิ วันนี้ขอพี่กินแป้งนะพี่ชอบกินแป้งเพราะแป้งมันบางมันร่อนด,ดีแป้งอร่อยเปรี้ยวดีกินแล้วชื่นใจแป้งอร่อยอยังไงแป้งอร่อยจริงๆนะอันนี้ไม่พูดเล่นนะวเวลากินมูลเลต้าจิ๋วให้ลองกินสั่งแป้งเพิ่มอ่ะบวกสิบบาทอร่อยนะเดี๋ยวจะจะสั่งแป้งเพิ่มนะครับแล้วก็น่าจะเป็นลูกจก่าอะไรเงี้ยก็สั่งไปงน้ำอะไรนั่งนั่งก็เอ่อพื้นว่างน้ำเหนียวเออพื้นว่างนะ มีเสื้ออยู่ในรถ <c oughs> เอามากรางได้เลยมักกี้มักกี้พี่ก้าก็บอกว่าถ้าเกิดนั่งกินไม่ต้องต่อแถวครับ <c oughs> แต่ว่าจะมีโต๊ะนั่งหรือเปล่าผมก็บอกว่านั่ง <c oughs> บนบนพืน้นเลยเอาไปเอาไปเอาไปต้องมีไปือเปล่ต้องมีบอกปล <c oughs> โทษครับขอดูหน่อยครับ,รบโอเค okay. โต๊ะว่างมีหิวได้โต๊ะไห <c oughs> มโต๊ะหนึ่งโต๊ะว่างพอดีครับสำหรับพวกเรา ไรักษารต้องิงต้องลงสั่งเลยนิวจะกินอะไรนั่นแหละนั่นแหละแป้งอ,อย่างเดียวอสูรน้องนิวน่้องนิวกินอะไรอ่ะกินเม็ดบัวเป็นอะไรยังไงใส่ทุกอย่างที่ฝั่งหน้าโอเคเอาแบบรวมเลยนะแล้วก็เดี๋ยวดูแป้งโอ้โหสวยเว้ยสวยมากเลยทุกคนดู โอ้พ่อมาทำเจดีย์นะครับ <laughs> ไม่ใช่น้องเหมิวนะ <laughs> หมิวล็อกการ์ดเลยเออพี่พูดเล่นจะ่ยวหมีวหมีวสวยในใจคนดูพี่เสมอจ้ะแยาจะรู้นครส่งมีอะไรดีจ้ะมาแล้วครับเต้าเต้าหนว่ดเต้าดูก่อนไม่เห็นมีเลย <laughs> มีแต่แป้งมนเลยเต้าแป้งเ <laughs> ต้าถึงเอออัน,นี้คือสั่งเบมือนกนะครับก็คือเพิ่มเพิ่มแป้งนะ เป็นรวมบิ๊กเพิ่มแป้งนะครับเนี่ยเขาใส่ทุกอย่างเลยโอ้น้องมิวนี่กินไม่รอพี่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เดินกลับเลยอร่อยไหมอร่อยครรับออ่ยนะนี่ครับนี่นี่แป้งนะครับแล้วก็มีแปะกล้วยแล้วก็มีเผือกแล้วจะมีวุ้นแล้วก็จะมีอันนี้คือพุ้ซาเห็นไหมโอดูดูน่ากินว่ะใครใครไม่เคยกินลองมาดูนะครับน้องประถงไม่ผิดหวังนะครับเนี่ย ลูกเดอยนี่เยอะมากครับเดี๋ยวเดวคนให้มัเข้ากับไอ,อนี่ก่นอนเอ้น้ำแข็งก่อนจริงๆไม่เอาน้ำแข็งก็ได้นะ่ะเอาแค่แบบถ้ากินเราร้อนก็กินได้อยู่แต่ผมต้องกินแบบตามสูตรที่เขาทำมาให้แป้งอร่อยมากแป้งเปรี้ยวดีอ่ะแป้งเปรี้ยวดีแต่ว่ามันจะหวาน นจะาหวานในน้ำเชื่อมที่เขาใส่มาในเต้าถึงนะครับอ,อ,อกบนม่กมินทำรือยายปนี่แหล่ารเราแป้งรวบแป้งรับที่มันจะนุ่มๆลื่นเนาะอร่อยมากโอ้โไม่ได้กินนานนะครับเต้าเต้งถึงครับเดี๋ยวน้องมิวไม่ให้เป็นถนะเม่แม่แม่ของน้องมิวครับไม้นา อร่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนนะเดี๋ยวน้องมือเขาเขินครับผมเขินกล้องอยู่ตอนแรกเขาไม่บอกว่าพี่อายไหมพ <ไป S 1> ี่อายนี่จะให้พาไปทุกคนพักได้ไงอะ่ะไม่รอน้องมือนี่ต้องมายกพักเองไหมเดี๋ยวต้องไปทำพักแบบว่ายังไงอะ่ะต้องไมปทำต้องไปตอกพักเดิดนพนักนะแล้วเวลาแบกขึ้นแบกลงรถมีใครแบกอะ่ะไม่ต้องยกค่ะแล้วมีคนยกใช่แบบมีคนมารับใช่ไ่ะ งั้นเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยแม่หมิวตอกผักกันแล้วกันนะอ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าแม่ของเออน้องหมิวนะครับไม่ใช่แม่ของผมนะครับตอกผักนะครับไม่รู้ว่าแม่คุณแม่จะด่าหรือว่าคุณแม่เขาว่าลูกทุก,กสาวแม่คะนี่คนละครัผมนี่คือด่าดา่ดาเกง่งไหมไม่ไปละวพี่ไม่ไปละโอเคทุกคนผมไม่ไปละผมกลัวโดนด่าทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางออกมาจากอันนี้เลยอะ่ะ จากเบรเซอร์ที่เป็นอันตลาดครับน้องเหมียวพามาล็อกข้างๆที่เป็นถนนที่เขาบอกว่ามีของกินเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหของกินเยอะมากครับด,ดูดิอูดูไม่ดูไม่ไมทันเลยน้องเหมียวอันนี้ถือว่าเยอะหรือว่าถือว่าน้อยเนี่ยน้อยนี่ยังน้อยอยู่เหรอเยอะนี่ขนาดไหนยาวรถติดเลยไหมมันก็ไม่ทางเขาทำทางด้วยก็เลยร้านที่มาไม่ได้อ๋อก็คือทำทางร้านก็เลยมาไม่ได้ใช่ป่ะอันนี้อันน,อน,นี้ก็น่ากินว่ะแม่ค้าสวย แม่ค้าสวยเออมีมีสวยก็มิวด้วยเหรอหนูมิวก็แม่ค้าไม่หรอ้ยเพลงบรรดังก็มิวไม่เป็นไรแล้วแม่จะกินอะไรไหมระวับบงรถนะหมิวแม่แม่จะกินอะไรแม่เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อไปฝากแม่หน่อยข้าวแกงนี่ข้าวแกงข้าวแกงเนะี่ยขายดีมากจ้าละสิบบาทสิบห้าบาทนี่คือถูกเลยนะครับทุกคนมิวใจร้อนจะได้พาผมไปเจอหน้าแม่เออบอกบอกแม่หมิวก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็รีบมามาหามีคนมาช่วยเค็ีผักแล้วหมิวบอกแม่ด้วยนะ อ,อ,อันนี้คือจะไปที่เคนพังใช่ไหมที่ไหนอะตลาดทุ่งพระเมนค่ะตลาดทุ่งพระเมนโอ้โหชื่อชื่อทุ่งพระเมนตลาดทุ่งพระเมนทุกคนจะตกใจคือตลาดเป็นชื่อของสอถา,านที่โบราณของจังหวัดนครปฐมครับเป็นทุ่งพระเมนที่ขึ้นชื่อนะครับนะ <c oughs> ก็ใครไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ก็เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่นี่ของจังหวัดนครปฐมนะครับ <c oughs> เดี๋ยวเราเราจะไปตามหาคุณแม่กันนะครับ ว่จะซื้ออะไรไปฝากไหมเดี๋ยวแม่เขาก็ไม่ยิ้มให้หรอกเออไปเดี๋ยวก็โดนด่าแทนที่จะซื้อนู่นนี่นั่นให้แม่หน่อยก็ไม่ซื้อนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันน้้ค่อยมาบอกคุณแม่นรจะเพิ่งดุพี่นะโอ้โหน้องคามทอมนี่กลางคืนนี่มีตะขอกินไฟอะไรล่ามเนี่คือดูสองข้างทางนะครับคือยาวยืดยาวยาวไม่อดอนครับอยู่นะคอไทถมสักเรื่องครับอะไรก็ไม่อดอนครับยิ่มทั้งวันทั้งคืน 对。Yeah. องพรมอะไรไหมไม่มีแล้วเมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มีแล้วย่าคล้องพรมอะไรสาวน้องคราชมบีไหมอ่ะพูดอย่างหี้ไม่ได้เว้ยแม่อยู่เว้ยไหนไหนแม่อยู่ไหนไกล้ถึงแล้วค่ะตลาดทุ่งเอ๋ครับทุกคนใคลเจอหน้าแม่นะครับเราจะไปหาหน้าแม่เลยครับแม่อยู่ไหนวะเนี่ยแม่มาทำงานทำงานดึกยิ่ทุกคืนเลยป่ะแล้วมากับใครมากับแม่สองคนใช่ไหมเนี่ยเออมากับแม่ข้างล่างบอกแม่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมีคนไปส่งเออบอกลาอย่าลืมบอกแม่นะ เดี๋ยวบอกเองก็ได้ว่าหน่อยวอย่านี่ขนนี่อะไรเงี้ยทุกคนใกล้เจอใกล้เห็นหน้าแม่แล้วครับเดี๋ยวผมจะไปทักทายแม่ก่อน,อเ,น,นเออไม่กลัวเนี่ยมีเดี๋ยวพี่มาอยู่เป็นเพื่อนต้องเหมียวกำลังจะได้เห็นหน้าแม่แล้วครับทุกคนคอ,อ๋อนี่คุณแม่สวัสดีครับ,ค,รบ <laughs> ค,คุณแม่สวัสดีลูกสาวชวนมาเที่ยวบ้านอะ่ะไปไปได้ไหมครับ <c oughs> คุณแม่วแววมัวเราะเว้ยเออมีเออคนนี้ใช่ไหมที่ว่าจะเป็นแม่ยายเออแม่ยายของใครเนี่ย <c oughs> ใช่กับพี่นะ <c oughs> แม่ยายัวเราะเว้ยแม่ยายใครไม่รู้ครับทุกคนอยากรู้เป็นแม่ยายใครเดี๋ยวจะให้คาตอบนะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือเรารู้จักขั้นแค่นี้พอเอเอไปก่อนนะครับอยากมาดูหน้าแม่ยายครับ <c oughs> ไปแล้วน้องมีวพี่ไปแล้วเดี๋ยวคนดูด่าพี่ <c oughs> โอเครู้กันแค่นี้พอคนาเรเขางรู้กันพอกลับแล้วไปนะครับแม่ยาย แล้วจุดนู้นครับในรพักครับไม่ยายไม่ยายใครลงลไปแล้วไปแล้วไม่ยายครวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ยายของคนละเขาทำกับคข้าวมาช็อตผมครับดูคือไปบอกว่ากระแทกไม่ไปเขาเครื่องอ่ะเขาเอาพิษเทใส่กระแทกแล้วก็ตึ๊บตึ๊บ